ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ในเดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกสาม ตรงนี้นั้น มีดาวขยับอยู่ สามสี่ ดวงด้วยกัน จริงๆต้องบอกว่า ห้า ดวงด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือดาวเสาร์จะย้ายในวันที่ ห้า ธันวาคม ย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ฮ่าฮ่า ถัดจากนั้นก็ดาวศุกร์นะครับ ย้ายจากราศี ตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ฮ่าฮ่าแล้วก็ ดาวอังคารนะครับ ถอยหลังมาตั้งนาน จะได้ย้ายสักทีย้ายกลับไปที่ราศีเมษได้เกษตราธิบดีเช่นกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม นี่ยังไม่นับดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับ ที่จะขยับย้ายด้วยเช่นกัน และจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม เดือนสุดท้ายของปี จัดไป ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ตรงนี้นั้น ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนว่าดาวอังคารยังคงทับลัคนาของท่านอยู่ นะครับ อยู่ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึงจะย้ายออกนะครับ ย้ายเดินหน้ากลับไปที่ราศีเมษดังเดิม นะครับ แล้วก็ดาวเสาร์นะครับ จะย้ายมาอยู่ในภพลาภะอยู่กับดาวพฤหัสในวันที่ ห้า ธันวาคม นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนั้นในช่วงเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณนั้น มีพลังนะครับมีความ active ขึ้นอย่างมาก นั่นก็หมายความรวมไปถึงว่าอะไรก็ตามที่คุณตั้งหวังไว้ในช่วงเดือนก่อนๆไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะริเริ่มต่างๆก็น่าจะหยิบเอามาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีสองห้าหกสามตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับทั้งดาวอาทิตย์ทั้งดาวพุธและดาวเกตต่างก็อยู่ในภพลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศีมีน ทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์และดาวเกตก็ต่างลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็หมายถึงภพการงานนั่นเอง แน่นอนที่สุดครับชาวลัคนาราศีมีนยังมีโอกาสที่จะต้องเดินทาง มีโอกาสที่จะต้องเดินทางหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนแปลงเรื่องของสถานที่แล้วก็จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคมตรงนี้ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับของชาวมีนหนึ่งถึงห้าธันวาคมเป็นช่วงที่ชาวมีนมีแผนนะครับวางแผนอะไรต่างๆในเรื่องของการเงินการทองแล้วพอมาถึงวันที่หกจนถึงวันที่สิบธันวาคม มีโอกาสจะได้เงินครับแม้จะเป็นเงินที่เอ่อจำนวนไม่มากนักแต่ก็เหมือนกับเป็นอะไรที่พิเศษเข้ามา พอถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมช่วงจังหวะตรงนี้เองนะครับที่มีโอกาสจะต้องเดินทางหรือมีข่าวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานทำให้คุณเองนั้นจะต้องเดินทาง แล้วก็ช่วงเอ่อยี่สิบเอ็ดธันวาจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับก็ยังเป็นช่วงที่คุณนั้นจะต้อง ลงทุนลงแรงทำอะไรอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนั่นเองแล้วก็ยังมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฟังมาถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องการเดินทางการเดินทางนะครับที่เข้ามาสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีมีนมันมองได้ชัดเจนอย่างนี้เหตุผลเพราะว่าดาวอาทิตย์เองก็มาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าของชาวมีนดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะส่วนใหญ่มันจะหมายถึงการที่จะต้องเดินเดินทางโดยไม่คาดคิดเพราะเรื่องของงานนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวพุธนะครับดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองเดินอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเช่นกันแต่ไปได้ตำแหน่งเป็นปะ ปุปุปะปะนะครับเออดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะชาวมีนใครที่มีคนรักอยู่แล้วหรือมีสัมพันธ์อะไรกับใครมาสักอย่างหนึ่ง สัมพันธภาพตรงนี้มันจะดำเนินไปอย่างไม่เปิดเผย เหตุผลเพราะว่าดาวพุธมันไปเดินอยู่กับดาวอาทิตย์มรณะและเดินอยู่กับดาวเกตนั่นเองนะครับ แต่ก็จะกลับที่จะดีกว่าที่จะต้องมาออกสื่อมากด้วยซ้ำไป นี่คือเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของดวงดาวนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าในช่วงจังหวะตรงนี้จะไปรักเอาคนที่มีเจ้าของเขาแล้ว ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีในเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม เดือนสุดท้ายของปี ซินแสหมิงไปก่อน สวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล